่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาเริ่มปฏิบัติเนื่องในโสดาปฏิมร์หรือว่าปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมร์ <c oughs> <c oughs> การเจริญเบะกบรมฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผลถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริงที่จะปฏิบัติปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้นอันดับแรกนี้องค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับตนคือพระโสดาปฏิมร์หรือว่าพระโสดาปฏิผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบันก่อนที่ท่านนอนหลายจะปรึกษาอยากศึกษาอย่างอื่นก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ละสังโยชน์ได้สามประการคือหนึ่งสกายทิฐิตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิตเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้คนได้และความตายนี่จะปรากฏขึ้นกับเราเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนักจะชื่อว่าตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน <c oughs> อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายแต่ถึงกอะไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้นี่สำหรับข้อว่าสกายทิฐิเตียนว่าร่างกายคือทันห้าไดแก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย พระโสดาบันมีชีวามรู้สึกคือว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อยรู้แค่ตายเท่านั้นยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ความรู้สึกคาว่าโสดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอันุว่าแต่ถ้าว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี้ทั้งหมดเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีสิท์ที่เข้าเขามาสองครองหรือถ้าว่าเรายังไม่ตายทักฟันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไปนี่ในข้อว่าสกายติฐิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใดองค์สมเด็จพระจอมไตรยจึงกล่าวว่าพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อยนี่ก็ดีสองวิจิกิจฉาพระโสดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าคำสั่งก็ได้แก่ศีล คำสอนก็ได้เกิดจริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะเป็นความประพฤติดีประพฤติชอบศีนพระพุทธเจ้าสั่งให้ละหมายความว่าละตามสิทธาบทที่กำหนดไว้ให้คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคำสั่งก็ดีทั้งคำสอนก็นดีพระโสนาบันมีความเชื่อมันในคุณพระรัตนตรยัยคือเชื่อพระพุทธเจ้าในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อนี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สามสีรพตปรามาตเพราะอาศัยที่พระโสนาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนําธรรมนี้ไปสอนพระสงฆ์ก็ไปสอนพระโสดาบันใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดีจิงยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรัตนตรัยทั้งสามรการนี้พระโสดาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นอนุว่าพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจรารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญวิสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเองนี่เรามากล่าวกันถึงองค์ของพระโสดาบัน ท่านที่เป็นประโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจอารมณ์ใจขางประโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจา้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศินห้าบริสุทธิ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเพระจปัญญตัดว่าพระโสนาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีอาทิตย์ศีลสำหรับกิเลสส่วนอื่นก็เห็นได้ว่าพระโสนาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เราเกล่าวกันคือโลภความโลภยุราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงแต่ว่ารักก็รัก อยากรวยก็อยากรวยรธยก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตายคําที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ํารวยด้วยสัมมาอาชีวะพระโสดาบันยังต้องการความสวยสดงดงามต้องการมีคู่ครองอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกาก็ดี ปัญญาของกุกุกกตมิตรพรามก็ดีตั้งสองท่านนี้เป็นประโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีแต่ในที่สุดท่านก็แต่งงานมีเครื่องประดับประดาสวยงาม <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่ากิเลสท,ที่เราต้องการกันในก,การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมีและก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทำกาเมสุมิชาจารย์ไม่ละเมิดความรักเขาบกคนอื่นด้วยทำให้ผิดประเพณีหรือกฎหมายของบ้านเมืองเลือเป็นไปตามศีลทุกอย่างคือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมยียตามปกตินี่ขอบเขตเขาไม่สนาบันเมียงแ่วนี้นี่ความต้องการรวยด้วยสม,มัาชีวะ พระโสดาบันยังประกอบอาชีพแต่ไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร,ำร่ำรวยแสนจะร,ำร่ำรวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงเขาพระโสดาบันยังมีความโกรธให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่ฆ่าใครเกล้าวสิญญาขาด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตายยังมีความรู้สึกอยู่ว่าต้องการชีวิตชีวิตก็เรามีอยู่ต้องการทําประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราก็ตายแน่การที่จะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริงๆ ความเป็นประสงดาบันนิรุสิกว่าไม่ยากสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความฟุ้งซ่านก็ดีควรจะทำเป็นปกติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิตให้ระง,งับจากการพุ่งสัน้นคนดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงบระนามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระบทิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านงหลายจะพิจารณาเห็นได้ว่าคนทุกกระสัตว์ทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างดังนั้นเรื่องความตายนี้ไม่จําเป็นต้องศึกษาละเอียดเห็นกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ้านที่เขาตายกันนี่เราประมาทกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีจะในทรงแนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายให้เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกถึงการน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี้เป็นความดีเป็นปัจจัยสำคัญให้เข้าถึงความเป็นประสดาบันได้ง่าย <c oughs> จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปรษการีทิดาเปรสการีทิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีทรงสเสด็จประทับสําราณอิริยาบทอยู่ในเบคันธทุวุดีมาหาวิหาร <c oughs> ในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอารวีองค์สมเด็จพระจินสีถือต่อไม้เป็นธรรม,มาทิปทัทบประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านได้ฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำพัตตาหารมาถวายขณะน,นั้นเปสการีทิดาคือลูกสาวของนายช่างหกเปสการีแปลวันช่างหกทิดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกันเมื่อเข้าไปแล้วถวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระพุทธกันเสร็จหลังจากนั้นพระพทผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเทศเทรงเทศแบบสั้นๆว่าท่านั้หลายจงอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่กำหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านทั้งหลายจงประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปส่วบายภูมิมีนรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความลำบาก แลว้วคนใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้เด,นเดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้นเราจริงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมรายภพบ องค์สมเด็จพระนราศพเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระมหาหมุนีก็เสด็จกลับเวลาที่พระพุทธเจ้ากลับปรกฏว่าชาวบ้านก็กลับบรรดาชาวบ้านทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามพระพุทธเจ้าไป เมื่ไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับพิหารคือชาวบ้านไม่สนใจในต่ว่าสาวน้อยกรอยใจคือเปสการีธิดาเธอสนใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกชิตว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงองค์สมเด็จพระพุทวันก็แจ่มใสไพเราะลีลาแห่งการสแสดงวธรรมเทศนาก็น่าฟังเป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดารงทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่าน,นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ และเธอก็ทําความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําการแนะนําในคราวนั้นก็มีศินห้าเป็นสําคัญเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณนเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสวันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ สักวันหนึ่งพ่อคนดีเราก็ดีเ็าจะต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีในอบายภูมิเออคิดอย่างนี้จนเป็นอัคคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักองค์สมเด็จพระจอมไตรทุกวันคิดถึง พระสุรเสียงในองค์สมเด็จพระสู้มีพระภาเจ้าทรงตรัสขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมเวลานั้นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเทศค,ครั้งแรกเธอมีอายุได้ติสามปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างเกืสิบหกปีองค์สมเด็ดเพจพิจนาสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลา,ชาวเช้ามืดเห็นนางตกอยู่ในข่ายพยานก็ตกใจ ว่าน,นี่เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพยา,ยานว่าในตอนสายวันนี้คุณสตรีคนนี้จะต้องถึงก่ความตายด้วยปฏิเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกสาธิเช้จ,จึงได้พิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติแน่นอนไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรทรสงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน คำว่าคติประการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าท่านแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติไม่เกิดเป็นสนัว์นกไม่เกิดเป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือพรหมปนานิพันธ์อย่างนี้เชื่อว่ามีคติแน่นอนองค์สมเด็จไปชินวรวรจึงได้คิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอมีก็จะมีคติแน่นอนไหมก็ทรงทราบว่า ถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอนแล้วพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธออยังไงจึงจะมีคติแน่นอนองค์สมเด็จพระชิตนาวุินวรก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสี่ข้อเธอก็จะเป็มลุกโสดาบันการตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุขยันนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จาไม่ชวนใครไปองค์เดียวไปนั่งอยู่ในที่เดิมหลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่ารัดรัดทีนดาของลูกสาวคนนายช่างหกำํางานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระจินวรจึงได้ทรง มองดูหน้าเธอเมื่อตาสบกันเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จไปจอมตรายจึงได้ถามคะถาถามปัญหาสี่ข้อว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะ องทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบไปเ้าค่ะทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบไปเ้าค่ะปัญหาสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหนนา,า,านตตงตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่ามาก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบข้อที่สองถอามว่าเพอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันก็ไม่ทราบ ท่าน,นถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบว่ายังไงไงก็ตายแน่ไปเจ้าค่ะแล้วท่านพระองค์พระพุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเราก็ว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบไปเจ้าค่ะแล้วไม่ทราบอาการตายยังไงไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุก,การ์ เพียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทําให้เธอเป็นประโสดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงประสนาปฏิมร์กอยู่แล้วอือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตในข้อว่าสกายญาติฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องตน้น ก็ดีสองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพนบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกก็ดีสามองค์นางปฏิบัตินึกถึงพระธรรมคําสั่งสอนนิองค์สมเด็จพระชินวรสรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ข้อที่สี่ทำใดที่องค์สมเด็จพระรรมสามิตรมีศิลห้าเป็นต้นที่องค์สมเด็จปทศพลทรงสอนไว้เธอจําได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นประสูนดาปฏิมรักแล้วแต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จปัมมาสมุทธเจ้าทรงสเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่ง เธอมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตก็มีความมั่นในคุณพระรัตนตรยัยมั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไรก็เชิญมันตายแน่มั่นในศีลนิทอน,นักษาและก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระมัน่นในพระธรรมคําสั่งสอนอย่างน้ระบรรดาท่านทังหล อง์สมเด็จไะชินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนำกันในวันนี้รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้วเท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบัน ท่านนั้นหลายมีความรู้สึกไปยากไหมแต่ยากก็ค่อยๆคิดค่อยๆทาไปดูตัวอย่างเปรกากรีที่นาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านยิงกล่าวว่าเธอเป็นประโสดาบันย้อนหลังไปสักนิดเธอนไม่ถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกขัตอารมณ์อารมณ์ทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสวัสทธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมีปฏิบัติศินโดยเคร่งครัดเป็นต้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพล ยอมรับนับถือว,ว่าเธอเป็นพระโสดาบันเข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังรับคำสอนคงจะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักและก็ะเป็นของไม่ยากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทสํสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาท่านุทธบริษัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคำสั่งและคำสอนที่กล่าวมาแล้วตอนต้นจนอวสานชอบใจตรงนั้นทนาทำตรงนั้นให้คงตัวและผลที่ท่านหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นประโสดาบันและต่อที่นี้ไปข้ามรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามทรงอารมณ์ว่าตั้งไว้ในความดีตามอติยาสายจึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนา